โดสามล้านนะน้องจ๋า
ก็แกะดอกไม้มาทีละดอกสองดอกใช่ ก็ตังไปกับสามล้าน
อย่านะลูก
สองล้านสองล้านเก้าไม่เหรอ
ลูกหิวก็กินตัวเป็นปลา
หนูหนูอย่าพูด
กินเตียง
ถ้าหนูไม่มีกิ้งหาปลาได้ทันที
อ๋อ
ป้าไม่เคยเมา
ยากันยุง
ไม่ไม่ถึงไม่ถึงไม่มีค่าข้าวหรือไม่มีค่าผ่อนรายเดือน
ป้าพูดอะไรพูดออกมาทำได้เสมอ
มีก็ ล้อเล่นล้อเล่นมีเนี่ยข้าวเนี่ย กินกับพี่บิวเมื่อวานเมื่อเช้าเนี่ยนั่งมองหน้ากัน โอ้มันเหลือมาเยอะอยู่ กินเชื่อไหมกินได้สามมื้อเลยน่ะ เย็นเช้าเที่ยงเย็นเลยปลาทูก็มื้อละตัว
ว่าเร็วว่าเร็ว
มื้อเช้ากินไม่หมดเหลือครึ่งนึง
ปลาทูสองตัว
เพราะมันตัวใหญ่ลูก
เนสคนเดียวตัวหนึ่งไอ้บิวไม่ได้กินเลย
จะบอกให้เมื่อเช้าได้ทริคจาก อะไรนะ ผู้หญิงอะรายการผู้หญิงอะเขาบอกว่าการลดการการลดอาหารอะต้องมีต้องมีสมาธิในการกินใช่ไหมแล้วก็ต้องแบบ
ต้อง
ต้องแบบ
กินเยอะเคี้ยวช้า
เคี้ยวกี่ครั้ง คนที่พัฒนาบุคลิกภาพ
สิบใช่คนนั้นอะพี่โบได้ดูเหรอ
ดูดู
เนี่ยนั่งดูไปเลย
ผู้หญิงถึงผู้หญิงอะนะ
จริงๆมันช่วยได้มากเลยแล้วแบบทำให้อิ่มเร็ว
ยี่สิบห้าเนสทำหมด
หนูก็นั่งแบบนั่งเบื่อๆเซ็งๆอะ
ใช่ นั่งเคี้ยวไป
อิ่มเร็วจริงๆด้วยดีมากแต่ก่อนเป็นคนที่กินข้าวเยอะมากข้าวจะหมดก่อนกลับแต่เนี้ยกลับหมดก่อนข้าวแล้วดีไงก็จะได้ไม่ต้องกินแป้งกินแตะกับไง
ๆใช่ เพราะน้ำย่อยมันทำงาน
ต้องเช็คบิลกันกลับเนี่ย
เอานะป้าลดน้ำหนักได้สี่กิโลแล้วนะเนี่ย
เฮ้ยแต่เขาดีนะเขาให้ความรู้ดีนะท่าเธออะไรอ่ะ
ใช่อ่ะเนี่ยดู นี่
อ่ะเท
อืม
ต้องเดิน
เทส
อ่ำบ่ายสิบนาฬิกากับบ่ายสอง
จำได้เปล่า อ่าสิบนาฬิกากับบ่ายสอง
อ้ามเป็นฝรั่งแล้วนะ
แล้วการไหว้นะคะ
นี่มีผู้ใหญ่อยู่ข้างหน้าอย่างพี่ดาเงี้ยต้องเอามือ
นี่นะคะ
ยิ้มหวานๆลูก
แต่ว่าปกติเนี่ยเขาต้องเอาจมูกจดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่พอดีเนี่ยปวดคอว่าเราดีค่ะ
ได้ ขออีกรอบ บ่แม่ลูกอย่าเฮ็ดจังซั่น
ได้ไหม พอดีหนูปวดคอ
เดี๋ยวเขาสิหาว่าปานเฮาบ่ได้
ว่าเราดีค่ะ
พี่ดาเมื่อกี้ต้องถ่ายคลิปรู้เปล่าถ่ายรูปทำไม
ไม่ได้ ต้องอย่างนี้นี่ นี่นะคะการไหว้ที่ถูกวิธีนะคะ
ตบยุงกูไหว้วะ
หนึ่งสองสามก้มลงมาแค่ปลายจมูกจ้า
นี่ค่ะ
โอเค สวยงามตามท้องเรื่อง
ไหว้เสร็จแล้วกันเชียงบ้าง
ฮะ
กันเชียงบ้าง
เมาแล้วเลย
ไม่เมา
แล้วตอนนั่งเมื่อกี้นี่ใช้ทักษะเขาด้วยนะ
ก้าว
เอียง
ก้าวเท้าขวาสอดเท้าซ้ายเท้าซ้ายเข้าไปข้างล่าง
นี่ไง นี่มันต้องนั่งอย่างนี้
ใครไม่ชมฉันชมลูกสาวฉันคนเดียวพอ
ไม่มันนั่งไม่ได้ไงมันไม่มีเก้าอี้
มันนั่ง เอาพี่บอล
ฮะให้กูเป็นเก้าอี้เหรอ
วันหงายท้องไม่เคยใครดึงขึ้นนะ
ล้อเล่นล้อเล่น
นี่ถ้ากูก้มนอนนี่หมุนเป็นลูกข่างเลย
เฮ้ยพี่บอล
มันหมุนไม่ไปมันจะกองอยู่ตรงนั้นแหละ
ตลกเลย ว่าถาม
ไปไป
โอ้ปลาครึ่งแล้วป่ะ
ครึ่งแล้วไป เออไปเถอะเดี๋ยว
ครึ่งแล้ว
ปะครึ่งแล้วปะ
เดี๋ยวเราดึกกว่ากิ๊บ
พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวไปอ่าน
ไปอ่านที่ไหนอ่ะ
ทำธุระอีกอ่ะ ช่วงนี้ธุระเยอะมากเลยอ่ะ
เหรอ
เหมือนคนอายุ
ดีแล้วดีแล้ว
จะสามสิบเลยอ่ะ
ฮะ
ไม่คือมันธุระเยอะอ่ะอย่างที่อายุอย่างหนูไม่ควรทำเข้าใจไหม
ไม่ เข้าใจเข้าใจ
เบื่อ
ทำทำตอนนี้จะสบายในตอนหน้าลูก
ไปตรวจทอง
แล้วทำโดยที่พ่อไม่อยู่อย่างเงี้ยไม่มีเพื่อน
ก็เวลาพ่อไม่อยู่ถึง
เปล่าเปล่า
พ่อก็จะเบื่อไหม
มีธุระไงเวลาพ่ออยู่ไม่มีธุระตลอดเลย
เออ
เออชอบเป็นอย่างนี้เนาะ
แล้วจะเป็นแล้วพี่วิวจะมาตอนที่
เออ
สอบด้วยนะสงสารพี่วิวอ่ะคือหนังสือก็ไม่ค่อยได้อ่านแล้วพรุ่งนี้พี่วิวไปสอบด้วย
อืม
แล้วพี่วิวจะมาวันที่ต้องไปถ่ายละครไกลๆ
อืม
เนี่ยต้องรับภาระไปสมุทรสงสาครด้วยกันอ่ะ
ไม่ไกลไม่ไกลนิดเดียว
ไม่แต่ก็ ไม่รู้สิสงสารพี่วิวไง
อืม
พี่วิวไป
ไม่แต่เราไปเราไปรถตู้ไม่ใช่เหรอ
โอ้ย ใช่เออก็ไม่เอาพี่วิวไป
เออ เออ
นั่งรถตู้ไปอยู่แล้วไง
คือตอนนี้เขากำลังคุยกันอยู่ว่าถ้าไม่มีใครไปรถตู้ก็ขับรถไปเองแต่หนูไปไม่เป็นไง
ไม่ดีหรอก
จริงๆก็ไปรถตู้ก็ได้
ไม่ถ้าถ้าคิวเหมือนกันอ่ะ
ไม่คือไม่คนอื่นเขายังไม่ให้คำตอบไงเผื่อคนอื่นเขาเอารถไปเองให้หนูนั่งรถตู้ไปคนเดียวเหรอ
นะ
เดี๋ยวนั่งไปด้วยก็ได้
ไม่ดีเหรอ
ไม่ก็มีคนขับอยู่แล้วไง
เนี่ยไปง่ายแล้วก็คน
เออนอนนอนดีกว่าเนาะ
ไปแล้วอย่าไปคุยกับอีตานั่นนะเว้ย
ไปไปอ่ะอ่ะเดี๋ยวสวัสดี
อ่ะเออ
เอ้ยกูไนคิส
คือไง
วันนี้น้องเนสจะนอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่ง
อ่า
โอ้
สอง
หนึ่งสองสาม
ยป้าไม่ได้อัดคลิปเลย
วันนี้น้องเนสจะนอนแล้วนะคะขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ Good night Kiss
Yes
มา
อ่ะ
อุ้ย
เอาตามด้วยว่าอย่างงาม